โอ้โหนะครับต้องบอกว่าตอนนี้นะฮะนัทเขาก็มีของรางวัลนะครับมาให้ทุกคนได้ชิงกันนะครับนี่เลยครับของรางวัลที่นัทเขาว่าไว้นะครับอย่างแรกนะฮะก็คือนี่ครับสปอร์ตนะครับ armband case นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่เหมาะกับเขานะเพราะว่าเขาจะเป็นคนแนวแบบสปอร์ตนะครับเป็นคนวิ่งเป็นคน ชอบปั่นจักรยานชอบออกกำลังกายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อาจจะไม่มีที่เก็บมือถือนะครับหรือว่าพวกสมาร์ทโฟนนะครับก็สามารถใช้อันนี้นะครับในการที่จะนี่แปะเขาเรียกว่าแปะเอาไว้รัดเอาไว้ที่แขนนะครับแล้วก็ใส่มือถือของเราไว้ได้นะครับนี่นั้นเขาก็จัดมาให้นะครับแล้วก็นี่ฮะนี่เป็นหนังสือ มองมุมไม่ใช่แหมมองทุกอย่างจากทุกมุมนะครับสดๆเลยนะนี่เขาบอกว่าจากห้องเรียนที่ฮาร์วาร์ดนะต้องบอกว่าเขาเป็น นักเรียนนอกนะต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะฮะแล้วก็เล่มนี้เนี่ยนะฮะคุณนัทเขาเขียนเองนะฮะตอนเมื่อกี่ปีมาแล้วนะไม่แน่ใจเหมือนกันปีไหนนะดูสิ เฮ้ยโอ้ยมีลายเซ็นด้วยอันนี้เพิ่งเห็นนี่นะฮะก็ยังไงเดี๋ยวฝากเอาไว้ให้ด้วยแล้วกันนี่เป็น2รางวัลนะครับที่อยากจะแจกให้กับคนที่ตอบถูกนะครับว่าคุณนัทเนี่ยนะฮะเขาชอบฉากไหนนะครับใน MV มากกว่ากันนะครับระหว่างฉากแรกนะฮะฉากที่ วาดรูปนางเอกนะครับบนเรือนะครับแล้วก็ฉากที่2นะครับเป็นฉากที่นางเอกนะครับวาดรูปนกเพ้นรูปนกเนี่ยนะฮะบนหน้าอกของนัทนั่นเองนะครับผมเอาล่ะนะฮะรู้แล้วนะครับก็ส่งเข้ามานะครับที่ SMS ของเรานะครับ 4642888 หรือว่าทาง Facebook ได้ไหม ได้เหมือนกันนะครับยังไงก็ส่งเข้ามาแล้วก็รอลุ้นรางวัลกันแล้วกันนะครับ เอาล่ะนะเรามารับสายกันดีกว่านะครับสวัสดีครับ ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เป็นผู้ชายฮะสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไร
ชื่อบอลครับ
น้องบอลนั่นเองนะครับโทรจากไหนอ่ะ
ครับ
โทรจากน้องบอลโทรจากไหนครับ
โทรจากประจวบครับ
โทรจากประจวบคีรีขันธ์นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าแหมก็จริงๆก็ถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่ผมอยากจะไปมากเลยนะ ฮะที่ประจวบมีอะไรเที่ยวบ้างครับ
มี ทะเลฮะ
โอ้
ทะเลกระท่ำฮะ
ทะเล ที่ชอบการตอบของน้องมากเลยนะทะเลจริงๆแล้วต้องบอกว่าแหมจังหวัดอื่นเขาก็มีป่ะนะฮะมันก็เด่นเหมือนกันนะแต่ถ้ำเนี่ยนะฮะ เป็นถ้ำแบบไหนนะอาจจะเป็นถ้ำมอง ถ้ำแอบดู ถ้ำนำมกอะไรไม่รู้นะนี่ไม่รู้นะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่รุจไปลองค้นดูแล้วกันนะเอาล่ะนะฮะ แนะนำตัวหน่อยดีกว่านะครับอายุเท่าไหร่
อายุ13ครับ
13เหรอ ห่างกันไม่เยอะน้องเอ้ยเราก็เลข3เหมือนกันนะครับน้อง13พี่30นะชิวๆนะครับไม่ต่างกันมากหน้าตาเราก็คงจะใกล้กันนั่นแหละฮะเอาล่ะนะฮะมาลอง request เลยดีกว่านะครับจากจะ request อะไรครับผม
อยากจะ request ให้พี่รุจร้องเพลงของพี่รุจฮะ
ร้องเพลงพี่รุจเหรอพี่รุจร้องเพลงพี่รุจ
ครับ
เพลงอะไรดีอ่ะเอาเพลงอะไรว่ามาเลย
แล้วแต่พี่รุจเลยฮะ
แล้วแต่พี่เอกอ่ะได้ยินว่าตอนแรกจะให้พี่รุจกระโดดตบใช่ไหม
เป็นสามช่าฮะ
พอเต้นสามชาติไม่น่าจะไหวว่ะ สามชาติมันเต้นยังไงวะ นะแต่กระโดดตบกระโดดได้นะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะแต่ว่าร้องเพลงก็ได้ร้องเพลงอะไรดีอ่ะ เอาสักเพลงกระทันหันแล้วกันนะครับไหนๆก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เอาท่อนแรกเนาะนะฮะแปลกแต่จริง
ครับ
สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กระทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่ แปลกอะ เพราะอะไรรู้ปะปกติเพลงนี้มันต้องร้องให้สาวๆไง นะแล้วเราร้องให้ผู้ชายฟังมันรู้สึกจิ๊กกระดือยังไงไม่รู้นะแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าร้องแบบติดๆละกันนะครับผมยังไงก็อย่าลืมนะว่างๆก็ร้องเพลงนี้ให้พี่รุจฟังกันบ้างนะครับนี่
อ๋อ ครับ
โอเค request MV 1เพลงครับ
อยากจะ request เพลงสิ่งที่ตามหาของเกสโนวาครับ
ขออีกรอบได้ไหม
ครับ
ขออีกรอบนะเพลงอะไรนะ
สิ่งที่ตามหาครับ
สิ่ง <laughs> โอเค โอเคชอบมาก โอเคโอเคเดี๋ยวจัดให้เลยนะเพลงนี้ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่พี่ชอบเหมือนกันนะฮะล่าสุดก็เพิ่งโหลดจาก iTunes มาแล้วก็เปิดฟังเป็นร้อยรอบแล้วนะครับเพลงเขาดีจริงๆนะครับก็ขอบคุณน้องบอลมากๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับไปค้นมานะว่าถ้ำประจวบเนี่ยเป็นยังไงนะแล้วเจอกันครับ เอาล่ะนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้กันเลยนะครับเพลงสิ่งที่ตามหากันนะครับผม